ในบทคืออวิตักกโมสีลังนั้นมีอัฏฐสังวนาคือมีอัฏฐอธิบายว่าการที่ไม่ได้ล่วงซึ่งศีลที่ตนสมาทานนะ อันยุติในกายและยุติในวาจาก็ชื่อว่าอวิติกมศีล อวิติกะวิติกะแปลว่าหยาบ อวิติกะเนี่ยคือเว้นกิเลสอย่างหยาบเสีย หรือเว้นเสียเนี่ย การที่ไม่ได้ล่วงซึ่งศีลที่ตนสมาทานไว้น่ะ ก็อันยุติลงในกายและวาจาก็ชื่อว่าวิติกมศีลคือว่าเว้นกิเลสอย่างหยาบ ไม่ล่วงใช่ไหมคะนี่ก็เป็นศีล วิสัชนาปัญหาในบทปุจฉาถามว่าวัตถุสิ่งใดหรือ ชื่อว่าศีล นะนี่ก็ยุติเพียงเท่านี้นี่ปัญหาอย่าลืมนะท่านถามกันไว้แล้วนะเพราะงั้นท่านก็อธิบายว่าไอ้วัตถุที่เรียกว่าศีลน่ะได้แก่สติวิริยะปัญญาขันติอะไรอย่างนี้ ศรัทธา ก็บอกว่างั้นนี่ก็หมดแล้วหมด อธิบายแล้วในคำถามที่ว่าอะไรชื่อว่าศีลนะท่านก็อธิบายไปแล้ว เจตสิกก็ชื่อว่าศีลแต่นี้จะวินิจฉัย ในบทปุจฉาแล้วก็ถามอีกในปุจฉานั้นนะคะ ถามปุจฉาอันเสพสืบต่อไปว่า เกนัตเถนะ สีลัง วัตถุที่เรียกว่าศีลนั้นน่ะ ด้วยอัฏฐะดังลือไอ้วัตถุที่จะอธิบายมาแล้วห้าอย่างนั้นน่ะ เรียกว่าศีลนี่น่ะเพราะเหตุอะไร ถามแบบนี้ เพราะเหตุอะไรอาจารย์ก็วิสัชนาว่าวัตถุที่เรียกว่าศีลนั้นน่ะ ด้วยอัฏฐะว่า ศีลนะ สิ่งที่ตั้งไว้ เป็นอันดี คือว่า น่ะทำให้ตั้งไว้เป็นอันดีใช่ไหมไม่ล่วงไป เพราะฉะนั้นมีความเพียรตั้งอยู่ในคุณงามความดีตั้งอยู่ในกุศล มีขันติอดทนทำให้ตั้งอยู่ในความดีมีสติทำไม่ให้กั้นกระแสกิเลสไม่ให้จิตตกไปในกิเลสอย่างนี้มีปัญญารู้ละกิเลสเนี่ยตั้งอยู่ได้ดีคือว่าไม่โลเลไหลไปพออารมณ์กระทบอารมณ์อะไรมันก็ไหลไปกับความยินดียินร้ายอะไรอย่างนี้ ไหลไปสู่กายมั่งวาจามั่งก็ทำให้ล่วงศีลใช่ไหมคะเพราะอย่างนั้นไอ้วัตถุห้าอย่างที่เรียกว่าศีลน่ะเพราะว่า ตั้งไว้ ด้วยตั้งไว้เป็นอันดีนี่อย่างนี้ มีตั้งไว้ซึ่งกายสุจริตคือตั้งอยู่ในกายสุจริตเป็นอาทิแล้วก็วาจาสุจริตมโนสุจริตนี่แหละไอ้ห้าอย่างเนี่ยทำให้ตั้งไว้ ในกายสุจริตในวจีสุจริตในมโนสุจริตที่ท่านบอกว่ามีกายสุจริตเป็นต้นนะฮะเรียกว่าศีล เป็นอัฏฐะแห่งศีลนี่อย่างนี้ มีอธิบายว่าบุคคลที่ยังกุศลธรรม มีกายกรรมเป็นต้น มิได้ให้เลี่ยลาย กายกรรมเป็นต้นไม่ให้เลี่ยลายไม่ให้ออกไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ล่วงกามรวมให้อย่างเงี้ยไม่ให้เลี่ยลายด้วยสามารถประมวลไว้ เป็นอันดีนั่นชื่อว่าศีลอย่างนี้ลักษณะที่รวบรวมไว้ไม่ให้ตกไปในกิเลสก็ชื่อว่าศีลนะคะ อุปทาระนังวาอันหนึ่งอาการที่บุคคลทรงไว้ ชื่อว่าศีลเนี่ย มีอธิบายว่าสภาวะที่บุคคลทรงไว้ สามารถอาจจะยังกุศลธรรมทั้งหลายให้ตั้งอยู่ในตน ก็ชื่อว่าศีลนี่ ศัพท์ความหมายของคำว่าศีลอธิบายนะ แท้จริง อาจารย์ทั้งหลาย ที่รู้ลักษณะแห่งศัพท์ นี่พูดถึงอาจารย์นะเรียนบาลีนะย่อมอนุญาตอัฏฐะทั้งสองที่กล่าวมาแล้วนี้ให้เป็นอัฏฐบท อัฏฐะในบทคือสีลัง ทำไม สองอย่างนี้ อุปาทารนังนี่ตั้งไว้สองอย่างก็หมายถึงว่าเนี่ย ที่บัญญัติคำว่าศีลเนี่ย คือว่า เนี่ยให้จิตนั้นตั้งอยู่ได้ในกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริต อันเนี้ยหมายถึงอย่างนี้ กายสุจริตนะคะนี่แต่ท่านเอางี้ยังหยาบนี่นะยังหยาบก็หมายถึงว่ากายกรรมเป็นต้น มิให้เลี่ยอะไรกายสุจริต แล้วก็แท้จริงอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยก็ถือเอาศัพท์เนี่ย ยึดเอาศัพท์คือว่าให้กายสุจริตวจาสุจริตมโนสุจริตอะไรพวกนี้ เนี่ยชื่อว่าศีลละ แท้จริงเนี่ยแล้วก็อันหนึ่งอาจารย์ทั้งหลายอื่น ย่อมสังวรรณนาอัฏฐะในบทสีลังนี้โดยในเป็นต้นว่า สิลัตโถสิลัตโถ สิลัตโถสิลัตโถนี่อย่างนี้ สิวัตโถ ศีลนั้นมีอัฏฐะคือนี่สี่อย่างนะคะแปลว่าอุดม แปลว่าอุดมศีลนั้นมีอัฏฐะ แปลว่าเป็นที่ตั้งนี่ศัพท์นะ ตั้งที่ตั้งแห่งความสุจริต อุดมไปด้วยกุศลหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะหมายถึงกุศลทั้งนั้น แปลว่าระงับเสียซึ่งความกระวนกระวาย และมีอัฏฐะคือแปลว่าอันนักปราชญ์พึงเสพศีลเนี่ยเป็นธรรมของนักปราชญ์ นักปราชญ์พึงเสพเป็นที่ชอบของนักปราชญ์ทั้งปวงนักปราชญ์พยายามเสพคือ ให้จิตนี้แหละ เนี่ยพบอยู่กับศีลบ่อยๆเสพน่ะหมายถึงว่าจิตนี้ให้เสพอยู่กับศีลนี่เสมอ เนี่ยเป็นธรรมของนักปราชญ์เจออันนี้ก็แน่แล้วคนพาลมันจะเป็นยังไงได้นะ มันไม่เข้าใกล้เลยล่ะจิตใจน่ะมันไม่เข้าใกล้ศีลเลยมันไม่อยากละไม่ต้องการจะเสพ ในการบัดนี้จะวินิจฉัยในปัญหากรรมปัญหากรรมนี่หมายถึงว่ากรรมในที่นี้ตั้งปัญหาขึ้น นะคะ ที่จะทำให้เป็นปัญหาขึ้น ในปัญหากรรมมีพระพุทธโฆษาจาริยะเจ้าตั้งบทปุจฉาถามว่าสิ่งดังลือเป็นลักษณะ เป็นจิต เป็นผลใช่ไหม เป็นอาสันนเหตุทีนี้ก็ถามว่า ศีลน่ะมีลักษณะยังไงศีลน่ะมีจิตอะไร ศีลน่ะมีผลอะไรอะไรจะเป็นผลของศีลและอะไรเป็นเหตุให้เกิดศีล นี่อันนี้ถามอีก วิสัชนาว่าสีลัง ลักขณันตัสสะ ทินัสสาติอเนกทากิริยาที่ตั้งไว้และสภาวะที่ทรงไว้ชื่อว่าลักษณะแห่งศีลอย่างนี้ อันมีประการต่างๆโดยประการเป็นอันมากเหมือนดังจักขุวิญญาณ จะพึงเห็นเป็นลักษณะมีอุปมานะ ที่คำว่าตั้งไว้เนี่ย ลักษณะนะคำว่าลักษณะนี่ เนี่ยลักษณะของศีลก็คือตั้งไว้อะตั้งไว้ในการในกายสุจริตวจีสุจริตนี่นะคะ พึงเห็นเป็นลักษณะที่กำหนดท่านก็อุปมาเหมือนเนี่ยกันในตาเนี่ย ก็ตั้งไว้ ในลักษณะมีการลักษณะเห็นเป็นต้นอย่างนี้ ศีลก็เหมือนกัน เป็นลักษณะที่กำหนดของรูปายตนะ มีประเภทต่างๆโดยประการเป็นอันมากมีอุปมาคำว่าตั้งไว้น่ะเช่นอย่างไร ศีลน่ะคืออะไรนะฮะ ก็ที่ชื่อว่า เป็นลักษณะแห่งศีล มี คือกิริยาที่ตั้งไว้น่ะ และสภาวะที่ทรงไว้อย่างนี้ ตั้งไว้ตั้งเจตนาไว้ แล้วก็รักษาการเจตนานั้นไว้ จิตใจก็ ดำรงอยู่ ในการงดเว้นในการเจตนาของเรานี่เป็นต้นนะคะ นี่แหละ ชื่อว่า เป็นลักษณะของศีล มีประการต่างๆและท่านก็อุปมา นี่ที่ตั้งไว้เนี่ยอุปมาเหมือนว่าจักขุวิญญาณ จะพึงเห็น เป็นลักษณะ ที่รูป ที่กำหนดของรูปายตนะมีประเภทต่างๆ คือว่าอุปมาเหมือนกับตาเนี่ยที่เห็นรูปเนี่ย อารมณ์เนี่ยมีต่างๆมากมาย มากทีเดียวหลายอย่างรูปร่าง แต่ว่าการเห็นน่ะกิริยาที่เห็นน่ะอันเดียวกัน คือว่าจะเห็นรูปอะไรก็ตามแต่สำหรับจักขุวิญญาณก็มีหน้าที่เห็น ทรงไว้ซึ่งการเห็นตั้งไว้มีลักษณะเห็นรูปเท่านั้นแต่ว่ารูปนั้นจะต่างๆยังไงก็ตาม การเห็นนั่นก็ตั้งไว้ซึ่งการเห็นเท่านั้นเองไม่ใช่ จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อันนี้ชื่อศีลก็เหมือนกันศีลนี่มีประเภทมากมายที่ท่านอธิบายมาแล้วข้างต้นนะคะ โดยกำหนดเป็นตามหัวข้อแล้วมีถึง54อย่างด้วยกัน ศีลเนี่ยนะคะมีมากมายเพราะงั้นรวบรวมไว้ในวิสุทธิมรรคในศีลวิเทศ ก็มีมากท่านจึงบอกว่านั่นแหละถึงจะมากมายยังไงมีประเภทมากมายยังไงก็ตามแต่ว่า ซึ่งชื่อว่าศีลแล้วก็มีลักษณะ คือตั้งไว้ หรือทรงไว้ซึ่งสภาวะ ตามที่ตนเจตนาก็เราก็เข้าใจกันแล้วทรงไว้ซึ่งสภาวะที่จะเว้นละเว้นทุจริตนะคะ7ประการ กายกรรม3ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ล่วงกามไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่พูดหยาบคายไม่พูดเพ้อเจ้อเนี่ยศีลมีหน้าที่รักษา ทำ7ประการนี้นะคะ ตั้งไว้ ซึ่งอันลักษณะที่เว้นทุจริต7ประการนี้ก็ชื่อว่าศีลมากมายอย่างไรก็ตามจะมีประเภทอย่างไรอย่างไรก็ตาม <coughs> มีคำอุปมาว่ากิริยาที่จะ <coughs> เป็นไปกับจักขุวิญญาณจะพึงเห็นก็เป็นลักษณะที่กำหนดของรูปายตนะ รูปายตนะหมายถึงสิ่งที่ถูกเห็นนะคะมีเห็นอันหนึ่งนะแล้วก็มีสิ่งที่ถูกเห็น เห็นนี่เป็นมานายตนะ อารมณ์ที่ถูกเห็นนั่นเรียกว่าถ้าสงเคราะห์ด้วยอายตนะก็เรียกว่ารูปายตนะ มีประเภทต่างๆโดยประการเป็นอันมากคือรูปมีวรรณะอันเขียวบ้าง คือรูปมีวรรณะอันเหลืองบ้างเป็นอาทิ ดังนี้เป็นต้น เพราะเหตุว่าไม่ล่วงเสียซึ่งสภาวะ ที่จะเป็นไป กับด้วยการที่จักษุจะพึงเห็น คือว่ารูปร่างจะเป็นยังไงก็ตามเถอะ เขาก็ จักขุวิญญาณก็เห็นอยู่อย่างนั้นใช่ไหมคะ ไม่มี ที่จะ พ้นไปจากการเห็นได้ถ้าพูดถึงเป็นรูปายตนะแล้วพ้นจากการเห็นไม่ได้จะรูปร่างยังไงยังไง ก็จะยังอยู่ในภาวะ ของการเห็น คือเป็นสิ่งที่ถูกเห็นมีท่านอุปมาเหมือนศีลนะคะ มีจักขุวิญญาณจะพึงเห็นเป็นลักษณะ ที่กำหนดของรูปายตนะ มีสีเขียวเป็นอาทิ มีสีเขียวเป็นต้น ยะถาอันนี้แหละมีอุปมาฉันใดก็มีอุปมาเหมือนด้วยกิริยาที่แสดงซึ่งสภาวะแห่งศีลมีประเภทต่างๆมีเจตนาศีลเป็นประธานคือเจตนาที่จะงดเว้นเนี่ยเป็นประธานนะคะ <coughs> คือว่าถ้าเรา <coughs> ไม่มีเจตนาจะงดเว้นแล้ว เราก็เว้นไม่ได้ นี่เราต้องตั้งใจก่อนว่าเราจะเว้นเราจะไม่ฆ่าสัตว์ตั้งใจอย่างนี้เจตนาเรียกว่าเจตนาดังนั้นเราจึงไปสมาทานไปรับศีลถ้าเราไม่มีความตั้งใจไว้อย่างนี้หรือไม่มีเจตนาอย่างนี้แล้ว เราก็ไม่ไปรับศีล การไปสมาทานก็เกิดขึ้นไม่ได้ แล้วก็ แต่ให้เข้าใจคำว่า <coughs> อุปมากับอุปไมยนะคะ มีอุปมาฉันใด ก็มีอุปไมย เหมือนด้วยกิริยาที่แสดงซึ่งเห็นสภาวะแห่งศีล อุปมาเนี่ย เหมือนกัน เหมือนอย่างเราตั้งวัตถุขึ้นมาอย่างหนึ่ง <coughs> เราจะพูดว่า ไอ้รถเนี่ย มันมีรูปร่างอย่างไร อย่างนี้นะคะเนี่ยมันมีรูปร่างเหมือนกับอะไร หรือว่าเกวียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอย่างนี้ เราก็ ยกตัวอย่างขึ้นมา ว่า น่ะมันเหมือนกันกับอย่างนั้นมันมีลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นเชียวเนี่ยอุปมาเหมือนกับสิ่งนั้นสิ่งนั้นคือการอุปมาน่ะหมายถึงว่าอุปมายกขึ้นมา เพื่อจะให้รู้ถึงให้ความเข้าใจเนี่ยยังเข้าถึงไอ้ภาวะ ที่ยกมาที่ถูกอุปมาใช่ไหมไอ้ภาวะที่เอามายกมาอุปมาแต่ไอ้ตัวภาวะ ที่ยกเอาไอ้ภาวะนั้นขึ้นมา อุปมาข้างนอกเพราะว่าเราไม่แลเห็นใช่ไหมเราไม่แลเห็นตัวภาวะนั้นอ่ะ อย่างเนี้ยเราจะสอนเราจะอธิบายเนี่ยตัวภาวะนี่เราก็ไม่เห็นเพราะงั้นเราก็ต้องยกอุปมาขึ้นมาว่าเหมือนกับอย่างนี้อย่างนี้นี่อุปมา แต่ว่าอุปไมยน่ะคือไอ้ตัวภาวะนั่นเอง ใช่ไหม ก็มีอุปไมยเหมือนด้วยกิริยาที่แสดงซึ่งสภาวะแห่งศีลนี่ที่อุปมาเนี่ยอุปมาเรื่องของศีล ใช่ไหมฮะ อุปมาเรื่องของศีลก็อุปมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเราไม่เห็นก็ยกไอ้ อุปมาขึ้นมาตั้งเพื่อจะนำความเข้าใจเราเข้าถึงเหตุผลของสภาวะธรรมเหล่านั้น ทีนี้ตัวสภาวะธรรมที่เรายกขึ้นมาเนี่ย อันนั้นล่ะ เป็นอุปไมยนะคะเข้าใจด้วยบางทีเขามีทั้งอุปมาอุปไมยอย่างนี้ ไม่ใช่อันเดียวกันนะคะ เพราะงั้นอุปมาตามที่เด็ก ตามอุปไมยหรือว่าตามภาวะนั้นอุปมาตามภาวะนั้น มีเจตนาศีลเป็นประธาน อัฏฐะคือ อัฏฐะนี่หมายถึงเนื้อความนะความหมายข้อความของศีล หรือความหมายของศีลเนื้อความของศีลอะไรอย่างเงี้ยอัฏฐะคือ ศีลนะอันศีลอันใด ศีลอันใด ที่เรากล่าวว่าเป็นที่ทรงไว้ซึ่งกุศลธรรม ทั้งสามนี่ ทรงไว้ซึ่งกุศลธรรมทั้งสามนะคะอะไรบ้างกายกรรม วจีกรรมมโนกรรมอย่างนี้ ก็เป็นศีล ศีลนี่น่ะโดยมากก็ มี รักษากายกับวาจานะแต่ว่าศีลที่เอายกเอามาวางทั้งหมดเนี่ย ที่เฉพาะกายวาจาก็มี และ ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจก็มีเพราะศีลมีหลายประเภทนะคะศีลบางอย่างก็รักษาได้แค่กายกับวาจาศีลบางอย่างก็ทั้งกายวาจาใจ ศีลบางอย่างก็ไปสวรรค์ ศีลบางอย่างก็เป็นเหตุให้ไปพรหม ศีลบางอย่างก็ ให้ไปนิพพานก็ได้ แต่ว่าต้องรู้นะคะ ต้องเข้าใจศีลอย่างไหน ทรงไว้ซึ่งกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม และกล่าวไว้ว่าเป็นที่ตั้งซึ่งกุศลธรรมทั้งหลายอัฏฐะ เนื้อความนี้คือศีลนั้น ชื่อว่าเป็นลักษณะที่กำหนดแห่งศีล เพราะเหตุว่าไม่ล่วงเสียซึ่งสภาวะแห่งศีลอันมีประเภทต่างๆมีเจตนาศีลเป็นต้นนะฮะ เป็นที่ทรงไว้ซึ่งกุศลธรรมทั้งสาม มีกายกรรมเป็นประธาน กายกรรมคือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ล่วงกามนะคะถ้ามีศีลแล้วก็เว้นจากกายกรรมทั้งสามเว้นจากฆ่าสัตว์เว้นจากลักทรัพย์เว้นจากล่วงกามเนี่ย ถ้ามีศีลถ้าไม่มีศีลแล้วก็ไอ้อันนี้ทุจริตอย่างนี้ก็ต้องเกิดขึ้นได้ และเป็น มีกายกรรมเป็นประธานนะคะเป็นที่ตั้งไว้ซึ่งธรรมอันเป็นกุศล ที่นี่ท่านพูดในที่นี้ท่านหมายถึงว่า ศีลเนี่ย เป็นทานเป็นประธานในกุศลทั้งปวงคือว่าเราจะทำกุศลอะไรก็ตาม แต่ถ้าเราเป็นคนไม่มีศีลอย่างนี้เหมือนอย่างทุจริตใช่ไหมฮะเราทุจริตเราไม่มีศีลอย่างเงี้ยไม่ อานิสงส์นั้น ไม่ดีใช่ไหมแล้วก็ไอ้กุศลอย่างนั้นก็ไม่ทราบว่าจะเป็นกุศลนั่นจะให้ผลหรือเปล่ากุศลนั้นก็ไม่มีอำนาจไม่มีกำลังเช่นอย่างว่า เรา ไปฆ่าสัตว์มาแล้วเราเอามาทำบุญอย่างนี้ นี่ชื่อว่ามีศีลไหม ฮะไม่มีศีลใช่ไหม ไม่เป็นผู้ไม่มีศีลแต่ส่วนกุศลที่เราทำน่ะทานน่ะอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าทานนั้นก็อาศัยจากการบาปคือทำอกุศลนั่นเอง มา ทำเพราะฉะนั้นไอ้กุศลที่เกิดจากอำนาจของอกุศลเนี่ย ไม่มีกำลังไม่สามารถ จะให้ผลได้ทีนี้อกุศลกับอกุศลเข้ามาเทียบกันว่าทั้งคู่นี่แหละฆ่าสัตว์แล้วก็มาทำทานและคิดดูสิ ว่า อานิสงส์ข้างไหนจะมากกว่ากัน ฮะ เนี่ย เราคิดอย่างนี้กันแล้วกันใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นไอ้กุศลนั่นน่ะ ก็ด้วยอำนาจของอกุศลเป็นปัจจัยมาให้ทำก็ไม่สามารถที่จะมีกุศลหรือมีกำลังได้โดยเหตุนี้ ทานก็ดี ศีลก็ดีกุศลที่มีกำลังมาก ทานนั้นก็ต้องบริสุทธิ์ วัตถุที่มาทำทานต้องบริสุทธิ์ไม่ใช่ได้มาจากอกุศลทุจริตไปลักเข้ามาไปขโมยเข้ามาไปฉ้อโกงเข้ามา ไปฆ่าลีตีฟันเข้ามา อย่างนี้ ชื่อว่าไม่บริสุทธิ์ ถึงแม้ วัตถุนั้นที่ได้มาแล้วจะเอามาทำทานเอามาทำบุญอะไรก็แล้วแต่สร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรก็ได้ ไม่มีอานิสงส์มาก เพราะงั้นจะต้องบริสุทธิ์ด้วยแล้วก็ไม่ใช่จะบริสุทธิ์แต่ผู้ทำเท่านั้นหรือวัตถุผู้ทำก็ต้องบริสุทธิ์ วัตถุที่ถูกทำก็ต้องบริสุทธิ์นะฮะ ผู้รับก็ต้องบริสุทธิ์ด้วย ผู้รับทานของเราเนี่ยก็ต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วย อย่างนี้แล้วก็ทานของเรานี่มีอานิสงส์มาก บางทีของเราก็ดีแต่ผู้รับไม่ดีไม่บริสุทธิ์หมายถึงว่าเป็นผู้ทุศีล <coughs> เป็นผู้ทุศีลใช่ไหมคะ อย่างว่าสมมติว่า เราสงเคราะห์แก่ขโมยหรือแก่ผู้ร้ายใช่ไหม อย่างเนี้ย นี่เราก็เป็นกุศลนะจริงๆเราไม่ได้ไปคบคิดกับผู้ร้ายเลยใช่ไหมให้ผู้ร้ายมาอาศัยอยู่ในบ้านเรา ทำบุญใช่ไหม อย่างเนี้ยก็เป็นบุญเพราะว่าสงสาร ประเดี๋ยวตำรวจเขาจะจับไปได้มันจะต้องไปติดคุกติดตารางอย่างนี้ใช่ไหมนี่เราสงสารนะเราก็ ให้ทาน เลี้ยงให้กินให้อยู่ละทานนั่นน่ะ นี่ก็เป็นทานแต่ว่าผู้รับทานนั้นน่ะไม่บริสุทธิ์ หรืออานิสงส์ที่เราทำทานเนี่ย อาจจะช่วยให้เราพ้นจากโทษนั้นไม่ได้ ไอ้โทษที่เราไป สมเคราะห์ไอ้คนที่ไม่บริสุทธิ์น่ะเจ้าหน้าที่เขารู้เขาอาจจะมาจับเราไปเป็นโทษก็ได้ ใช่ไหมเป็นโทษก็ได้ เพราะอะไรเขาก็หาว่าเรานี่สมคบกับผู้ร้ายใช่ไหม นี่อย่างนี้เพราะไอ้อานิสงส์ของทานที่เราให้ไปนั่นน่ะ ไม่ได้ให้ผลและไม่สามารถที่จะไปช่วยได้เพราะว่ากำลังน้อย กุศลนั้นมีกำลังน้อยเพราะอะไรเพราะว่า ผู้รับไม่บริสุทธิ์ ถือว่าอันใดอันหนึ่งไม่บริสุทธิ์นะคะผู้รับไม่บริสุทธิ์เนี่ย จิตใจเราไม่บริสุทธิ์ทำเพื่อความโลภ อย่างนี้ทำบุญน่ะทำเพื่อความโลภก็ได้อยากร่ำอยากรวยโลภอยากมีชื่อเสียงนี่เขาทำกันเท่านั้นเราต้องทำเท่านี้อะไรเนี่ยเราก็ที่ทำเนี่ยเพราะว่าเราอยากได้ชื่อเสียงคนจะได้นับหน้าถือตาอย่างนี้นะ ไม่บริสุทธิ์แล้วใช่ไหมผู้ทำ นะอย่างนี้ผู้ทำก็ไม่บริสุทธิ์จิตใจเนี่ยก็ไม่บริสุทธิ์ทำไปด้วยอำนาจอกุศล มีโลภะเป็นประธาน และยิ่งวัตถุนั้นไม่บริสุทธิ์ด้วย ก็ยิ่งไม่มีอานิสงส์ใหญ่เลยใช่ไหมคะ